กำลังติดด่านค่ะ ตอนนี้กำลังติดด่านประตูเงินประตูทอง ด่านแรกน่าจะเป็นแม่พี นี่ก็อันนี้เขาเรียกล่ามนะคะ เจ้าบ่าวเจ้าบ่าว นี่เขาจะให้ มีการล้างเท้าด้วยนะคะ ล้างเท้าเจ้าบ่าว ถอดเกิบ ถอดรองเท้าก่อน แล้วก็ถุงเท้า ประเพณี ภูไทยนะคะ ล้างเท้าเขยนะคะ
นี่นะคะ
นี่
นะคะก็ให้ป้านะคะเป็นคนล้างเท้าให้เขยนะคะ ก่อนจะเข้าบ้านนะคะ
ก่อนจะเข้าบ้านนะคะ ก็จะเป็นพิธีล้างเท้าเขยนะคะ
พอแล้วล่ะ
เสร็จเรียบร้อยนะคะ
มาแล้วเจ้าบ่าวมาแล้ว
รองเท้ารองเท้า
ผ่านได้ไหมผ่านได้ไหม จับแน่นๆจะหันเนี่ยเขามันหลุดได้น่ะ
นี่ค่ะ โอ้โห แม่ครัว แม่ครัว
ขอยำ
สุดจัดประหลัดบอกอยู่นี่นะคะ
เอาไปเลยสามจาน
นี่
น้อยเลยนะ
นี่นี่นี่เอาพ่อเลยอ่ะเอาข้าวหวานอยู่บ่ แผนกแม่ครัว สวยสุดอยู่ตรงนี้นะคะ <laughs> เอาอยู่บอกข้าวหวานนี่ นี่ แขกร่วมงานไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า ช่วงโควิดโควิดโควิด นี่ เขาเข้าข้างในนะคะ แต่แม่ครัวแผนกแม่ครัวอยู่ตรงนี้ แผนกที่ประจำ พออิ่มแล้วล่ะ <laughs> กินก็ไม่ใหญ่จะเธอน่ะ ป๊าดสมพอยังโอนยังทีบังแน่นิ้ว บังแน่
จุนพูดเลย
ป๊าดยังเพาะลาบลงอีก
หมดไหมหมดไหม ไอ้ดอกอยากกินได้แบบนี้
มันเกินไป
อ๋อไม่อิ่มนะ ถ้าน้อยนะมันไม่อิ่ม
พลาดน้อยเมื่อกี้นี้ เราก็รอตักกับข้าวค่ะ ในเมื่อเราทำแล้วเสร็จแล้วเรียบร้อยเราก็รอตักกับข้าวเสิร์ฟนะคะ นี่ โอ้โห นี่ แขกเรือก็ทานข้าวกินข้าวเสร็จแล้ว เสิร์ฟเรียบร้อยแล้วนะคะ สาวๆสวยๆอยู่ก้นครัวทั้งนั้นนะคะ
นางซินก้นครัว
นางซินก้นครัว มีการแอบชิมแล้วค่ะ เออ นี่ มีการแอบชิม มีการโซเลกันด้วยว่าแซบบอบอแซบบอหวานหรือเปล่า หวานไม่มัน <laughs> เจ้าหวานหรือเจ้ามัน โอ้โห
ทั้งหวานทั้งมัน
<laughs> มีการโซเลกัน
ไม่ถามกันว่าเฮ้ยเราจะเพิ่มเบาหวานไหม
ฮะ
เราจะเพิ่มเบาหวานไหม
<laughs> เพิ่มมันก็ไม่อ้วนหรอก นี่ มันอยู่ตัวแล้ว ห
มันอยู่ตัวใช่ไหมุ่
นเรามันอยู่ตัวแล้ว
มันได้แค่นี้ใช่ไหม
มันได้แค่นี้ มันได้แค่นี้
โอ้ขอให้มาอยู่ดี
นั่นค่ะข้างในเขากำลัง
เชิญเอาขวัญงามๆเจ้ากิน
สิสู่ขวัญ
มาหอแล้วจน
สู่ขวัญเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ขวัญจุนเจือให้ตัวกันเก่าพระตัวเก่าเจ็บตาเกตางามสมัย
แต่มาดูหลังบ้านหลังครัวนะคะ
มาเยอะขวัญเอ้ยขวัญเจ้าสดใสที่เป็นตัวไหนมาก็ให้มาอยู่ตา
นี่ โอ้โห พักผ่อน
ตูดมึกนี่ไหม
อยู่มาเข้าไก่เด้อเป็นแห่ดวงกินน้ำกินวางกินน้ำเปล่าเป็นเปล่ากินรวมในดวงธรรมเก่าเอาไว้ที่นั่งให้สมควรบระบวนเต็มแต่งไว้อินทันไทยถวายพรเป็นคำสอนสาวโลกถูกกันเกลียวห้องหับป้าขวัญ
เดี๋ยวเราก็จะแอบ โอ้โห ทำไมมันเยอะจังเลย มีแต่กล้อง
คือดังสวรรค์มาตกแต่งอินทแบงไก่สอนดอกไม้สมเชียงเก่าก็จะเส้นเอาขวัญเจ้าผมพังทั้งสองว่ามาเยอะกว่าเลย
รู้สึกว่ามีแต่กล้อง
หวานเจ้ามาพอแล้วก็ ยามเมื่อคำมาจะโนรับป่าแจ้งยามเมื่อแรงโนรับป่าไหม ลายมาสากีสาวทางโนละพันให้มาทาจันแด่เจ้าแต่งไว้ให้ได้พร้อมต่อไข่ขวัญเจ้าทั้งสองคำคำลองบัวอาหัง ให้อยู่มา มาเยอะขวัญเอ้ยมือนี้แม่นมือสันวันนี้แม่นวันนี้ผู้เฒ่าเป็นสาวก็ว่าแม่นมือนี้ยามนี้แขนเท้ากายแขนนางก็ว่าแม่นมือนี้ยามนี้ ครับนะครับ แขนไทยแขนแขนนางให้สุขสบายบางคนเจ้าต้นน้อมจำเปียสมเชยเจ้าเป็นเคยให้จะทำใจกว้างเจ้าจะได้เข้าอ้างสรรพสิ่งอันใดเจ้าเลยไก่ให้เจ้าว่าเซ่อเซ่อเจ้าเลยหมาให้ว่าเสียเสียเจ้าเลยควายให้ว่าฮือฮือเจ้าจะได้ดื้อเกติวสุรุ่ยตัวนาเจ้าโคตรเจ้าจะได้ข้าวโพดสักยามนี้
เข้าไปแอบดูเขานิดนึงค่ะ
ขวานาตีนให้มาอยู่ดีมีแยงตัดแจงให้มาอยู่
เพราะว่าคนมันเยอะ คนมันเยอะมาก เราก็ออกมาดูด้านนอก เพื่อจะเตรียมกับข้าว และกลับป่า เพิ่มมาเหยเ
บอสรัชนี
นี่โอ้โห ไม่ใช่พี่อ้อมเลยพี่รัชนี นี่บอสรัชนี นี่
สวัสดีก่อน
นี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่
ม่วนอยู่ค่ะม่วนอยู่
เมื่อกี้นี้ก็คือบอสรัชนีนะคะ ของมาดี้พีทนะคะ มาร่วมงาน กินดอง โอ้โห เกิดอะไรขึ้น อ๋อ ขวดช้างแตก
เสียงอะไรคึกคืนเหรอ
เสียงอะไรคึกคืน ขวดเบียร์แตก มันคือแตก เออ มันหลุดมือเขาบอก มันน่าจะหลุดมือ
เสริมสวยก่อนเด้อ
แม่ใหญ่ก็จะเริ่มเสริมสวยแล้วนะคะ
เพราะว่าว่างเด้
รู้สึกว่ากางเกงแม่ใหญ่กับกางเกงน้าต่ายวันนี้รู้สึกว่าจะใจตรงกันนะคะ ใส่ชุดเหมือนกันเลย
ไม่รู้จะใส่อะไรค่ะ
อย่าไปบอกให้พ่อใหญ่ได้ยินนะว่าจะใส่ไม่รู้จะใส่ชุดอะไรนี่ เดี๋ยวพ่อใหญ่จะเอา ให้พาจูงแขนไปดูที่ตู้
พ่อบอกว่าจะซื้อชุดโกโกวาให้ใส่วันนี้จะไม่เหมือนใคร
<laughs> แม่ใหญ่แม่ใหญ่ รอซื้อเป็นทีมดีไหม รอซื้อใส่ชุดโกโกวาเป็นทีม
แต่ว่าเราก็แก่แล้วมันก็ไม่เหมาะได้
เอ้ามันก็เป็นทีมของเราเนาะ
ชุดโกโกวามาเต้นเลยเนาะ
ใช่ นี่ดู สาวปานก็ใส่เหมือนกัน
เอาแบบนี้นะลูกเราขึ้นแล้วก็มามัดใส่ข้างหลังด้วยกันเลยมา
นั่น
โอเค
ให้เขามาให้แล้วก็ยังอันนี้ยากได้บัน
ไม่ก็ไม่ได้เฮ็ดพจมานได้
ของค่อยมันเปียไม่ได้นะมันสั้น
เพราะนี่เอาอ้อมมานี่แหละมามัดเสื้อ
สงสัยผมงอกขึ้นแล้วของค่อยอ่ะ
อ้อมมานี่อ้อมมานี่แล้วก็มัดเนาะ
โอ้ยเธอเขายืนเปรตก็เธอเขายืนเปรตตาแดดโพด
เนี่ยพาตอนนี้
เห็นว่าขาวๆและอันบันทอนเธอเขาดำเนี่ย <laughs> ยับมาอียับมาอีมันยังอันแดดอยู่ได้เขานะ
น้องนี่สวยอยู่ โอ้สุดนี้เขาได้สองสุดคุณเนาะ
ฮะ
มินนะคือเรียกว่าเจ๊แอดมิน
อ๋อ
น้าตายกล้าใส่ไหมล่ะ
ไม่หรอกขาค่อยไม่สวย ความมั่นใจไม่เคยมี รอตักกับข้าวค่ะรอ สายรอนะคะนี่ สายบริการ อันนี้คือสายบริการนะคะ มาเสริมค่ะ สวัสดีค่ะ
ยังไงเราสวยอยู่แล้ว
ก็ได้แต่งยังดอกอีเมียนะ
นี่คนสวยอยู่นี่
คนสวยนี่
นี่
โหนานมาอยู่หรอ
แต่ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย